สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านย้อนอดีตไปสำรวจเรื่องราวที่ต้องบอกว่าทั้งน่าทึ่งและก็ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งของการเป็นมนุษย์ นั่นก็คือ อะไรที่ทำให้เราสามารถลุกขึ้นมายืนแล้วก็เดินสองขาได้คำตอบนี้มันซ่อนอยู่ลึกมากนะครับ อยู่ในรหัสพันธุกรรมของเราเลย แล้วก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงแค่2ครั้งที่เปลี่ยนโฉมหน้าบรรพบุรุษเราไปตลอดกาล
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ค่อยๆ เกิดขึ้นช้าๆ ด้วยนะคะ แต่มันคือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวิวัฒนาการ ที่ทิ้งร่องรอยไว้ตั้งแต่เรายังอยู่ในท้องแม่ จนมาถึงโครงกระดูกของเราตอนนี้ แล้วก็ยังส่งผลกับสุขภาพของเราในทุกวันนี้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าเราลองดูโครงกระดูกของมนุษย์เทียบกับญาติที่ใกล้เราที่สุดอย่างชิมแปนซี จะเห็นความต่างที่ชัดมาก โดยเฉพาะตรงที่เรียกว่ากระดูกเชิงกรานนะครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเชิงกรานของไพรเมตอื่นๆ อย่างชิมแปนซีเนี่ย ลักษณะของเขาจะสูงสูงแล้วก็เป็นแบน คล้ายๆ ใบมีดเลย ซึ่งมันก็เหมาะกับการยึดเกาะของกล้ามเนื้อที่ใช้ปีนป่ายนะคะ
ครับ
แต่ของมนุษย์เรานี่กลับกันเลยค่ะ มันจะสั้น กว้าง แล้วก็ผายออกด้านข้าง
เหมือนชามเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนชามเลย ซึ่งรูปทรงชามนี่แหละค่ะที่สำคัญมากๆ เพราะมันช่วยรองรับอวัยวะภายในของเราไว้ เวลาเรายืนตัวตรง
อ๋อ แล้วก็ยังเป็นจุดให้กล้ามเนื้อเกาะด้วยสินะครับ เพื่อให้เราทรงตัวได้ตอนเดิน
ถูกต้องค่ะ เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อที่ทำให้ร่างกายเรามั่นคงเวลาเดินสองขา แต่คำถามที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยกันมาตลอดก็คือ แล้วเชิงกรานของเราเนี่ยมันมีรูปทรงแบบนี้ได้ยังไงกัน
และนี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมาจริงๆ เพราะงานวิจัยล่าสุดบอกว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทีละนิดๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ แค่2ครั้งเอง
เป็นการก้าวกระโดดเลยค่ะ แล้วก้าวแรกนี่เกิดขึ้นในระดับ embryo หรือว่าตัวอ่อนในครรภ์
ในครันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ 7 ของการตั้งท้อง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาขึ้นกับแผนการเจริญเติบโตในกระดูกเชิงกรานส่วนที่เรียกว่า Ilium ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับในช่วงนั้น
คือแผนการเจริญเติบโตตรงนั้นนะคะ มันหมุนไป 90 องศา
90 องศา
ใช่ค่ะ การหมุนครั้งนี้มันเปลี่ยนทิศทางการโตของกระดูกไปเลย จากที่คุณจะสูงขึ้นในแนวตั้งเหมือนของลิง ก็กลายเป็นการขยายออกไปด้านข้างแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเลยทำให้เชิงกรานของเราสั้นแล้วก็กว้างขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่สายวิวัฒนาการของเราแยกออกจากลิงใหญ่ในแอฟริกาเมื่อประมาณ 5-8 ล้านปีก่อน ซึ่งร่องรอยพวกนี้มันก็สอดคล้องกับหลักฐานฟอสซิลที่เราเจอ
อย่างลูซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างลูซี่ หรือ Australopithecus afarensis ที่อายุ 3.2 ล้านปีเนี่ย เชิงกรานของเธอก็ผายออกอย่างชัดเจนแล้ว หรือก่อนหน้านั้นอย่าง Ardipithecus ramidus ที่อายุ 4.4 ล้านปี ก็เริ่มเห็นเค้าโครงของการเดินสองขาแล้วค่ะ
โอ้โห แค่การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกก็พลิกโฉมไปเลยนะครับเนี่ย แล้วครั้งที่สองล่ะครับมันคืออะไร
ก้าวกระโดดครั้งที่ 2 เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาที่ตามมาค่ะ ปัญหานี้เรียกว่า ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางสูติกรรม
ชื่อดูน่ากลัวจังเลยครับ มันคืออะไรครับ
มันคือการรักษาสมดุลค่ะ ระหว่างการเดินสองขาอย่างมีประสิทธิภาพ กับการให้กำเนิดทารกที่มีศีรษะขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เพราะพอสมองใหญ่ขึ้น หัวก็ใหญ่ขึ้น ช่องคลอดก็ต้องกว้างพอ แต่ถ้ากว้างไปก็จะเดินไม่ถนัด
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือปัญหา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 2 ก็คือ การเชื่อมกันช้าลงของกระดูกเชิงกรานสองส่วน คือกระดูกสันหลังส่วนอิชเคียวกับกระดูกอิชเคียม ในมนุษย์เรากระดูกสองชิ้นนี้จะเชื่อมกันช้ากว่าไพรเมตอื่น ๆ มาก
แล้วการที่มันเชื่อมกันช้าลง มันช่วยได้ยังไงครับ
ผลลัพธ์ก็คือมันทำให้ช่องคลอดสามารถขยายกว้างขึ้นได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 2 นี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วง 2 ล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับการปรากฏตัวของโฮมินินที่มีสมองขนาดใหญ่ขึ้นพอดี
สุดยอดเลยครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ไปรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไงครับ หมายถึงเรื่องการหมุนในตัวอ่อน หรือการเชื่อมกันช้าลงของกระดูกเนี่ย
คำตอบอยู่ใน DNA ของพวกเรานี่เองค่ะ มีการศึกษาขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยี Deep Learning วิเคราะห์ภาพ X-ray กว่า 30,000 ภาพ จาก UK Biobank เพื่อถอดรหัสพันธุกรรมของสัดส่วนโครงกระดูกมนุษย์
อ๋อ ใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการศึกษานี้ระบุตำแหน่งทางพันธุกรรมได้ถึง 145 ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนโครงกระดูก และพอเอามาวิเคราะห์ในเชิงวิวัฒนาการ ก็เจอกับรูปแบบที่น่าทึ่งมากๆ 2 อย่างค่ะ
รูปแบบที่ว่านั่นคืออะไรครับ
รูปแบบแรกคือ Human Accelerated Regions หรือเรียกสั้นๆว่า HARS ค่ะ
HARS
ถ้าให้อธิบายง่ายๆนะคะ มันคือบริเวณของจีโนมที่แทบจะไม่เคยเปลี่ยนเลยในสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ แต่กลับเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากในสายวิวัฒนาการของมนุษย์
เหมือนมีใครไปกดปุ่มเร่งสปีดวิวัฒนาการในบริเวณนั้นโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือตำแหน่งทางพันธุกรรมที่ควบคุมสัดส่วนโครงกระดูก โดยเฉพาะอัตราส่วนความกว้างสะโพกต่อความสูงเนี่ย มันไปกระจุกตัวอยู่ในบริเวณ HARS นี้อย่างมีนัยสำคัญเลย
ซึ่งมันต่างจากลักษณะทางพันธุกรรมอื่นๆ ส่วนใหญ่อย่างเช่นโรคหัวใจหรือความสูงโดยรวม
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเหมือนลายเซ็นที่บอกว่า ตรงเนี้ยแหละคือจุดที่วิวัฒนาการทำงานอย่างเร่งด่วน
น่าทึ่งมากครับ แล้วรูปแบบที่2ล่ะครับ
รูปแบบที่ 2 ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีกค่ะ คือตำแหน่งพันธุกรรมกลุ่มเดียวกันนี้นะคะ ยังพบว่าอยู่ในบริเวณที่ควบคุมการแสดงออกของยีนที่แตกต่างกันระหว่างตัวอ่อนมนุษย์กับตัวอ่อนลิง ในช่วงการเจริญเติบโตระยะแรก ๆ คือ 7 ถึง 12 สัปดาห์หลังปฏิสนธิ
เดี๋ยวนะครับ นั่นมันตรงกับช่วงเวลาที่เกิดการบิดตัวของแผ่นการเจริญเติบโตในเชิงกรานพอดีเป๊ะเลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ มันลงล็อกกันพอดีเป๊ะ นักวิจัยยังระบุยีนที่น่าจะเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ เช่น GDF6 กับ TBX15 ซึ่งอยู่ใกล้กับส่วนควบคุมที่เรียกว่า Enhancer HACNH1
โอ้โห
ซึ่งพวกนี้น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงกรานครั้งประวัติศาสตร์นี้เลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับเราในปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าวิวัฒนาการไม่ได้จบไปแล้วในอดีต แต่มันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเราในตอนนี้เลย การศึกษาเดียวกันนี้พบว่าสัดส่วนของกระดูกสะโพกกับหัวเข่าที่ทำให้เราเดินได้ดีเนี่ย มีความสัมพันธ์โดยตรงกับโรคข้อเข่าเสื่อม แล้วก็โรคข้อสะโพกเสื่อมค่ะ
เอ้า กลายเป็นอย่างนั้นไป เหมือนเป็นราคาที่เราต้องจ่ายสำหรับการเดินสองขาเหรอครับ
อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนหรือ trade off ทางวิวัฒนาการที่ถูกบันทึกไว้ใน DNA ของเรา โครงสร้างที่เคยเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเพื่อการอยู่รอดในอดีต อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนเมื่อเรามีอายุที่ยืนยาวขึ้น
จริงด้วยครับ ยิ่งเราอายุยืนขึ้นก็ยิ่งใช้งานข้อต่อพวกนี้นานขึ้น
ใช่ค่ะ และเรื่องนี้ยังนำไปสู่คำถามที่สำคัญอีกนะคะ คือการศึกษายังพบหลักฐานของการคัดเลือกตามธรรมชาติแบบที่เรียกว่า purifying selection ในยีนที่เกี่ยวกับความยาวของขา ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราแยกสายวิวัฒนาการจากเนียนเดอร์ทัลแล้วด้วย
หมายความว่า โครงสร้างร่างกายของเรายังคงถูกปรับแต่งอยู่ตลอดเวลาเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ วิวัฒนาการไม่ได้หยุดทำงานไปแล้ว มันยังคงปรับจูนร่างกายเราอย่างละเอียดอยู่ตลอดเวลา
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วนะครับ
และมันก็นำเราไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะว่า ในยุคที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งเก้าอี้ ขับรถ หรืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แรงกดดันแบบไหนที่กำลังปรับแต่งโครงกระดูกของเราอยู่ตอนนี้ แล้วในอีก1 ล้านปีข้างหน้า รูปร่างของมนุษย์จะเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ